sanim nouw Channel สวัสดีครับ สวัสดีกันบ่อยเหลือเกินช่วงนี้นะฮะ เจอกันบ่อยเพราะของมันเยอะนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมฮะเป็นการรีวิวมีดอีกหนึ่งตัวนะฮะในหลาย ๆ ตัวที่เลือกมาให้ชมนะครับ วันนี้คือเจ้าตัวนี้ครับ เหมือนเดิมซองผ้าไนล่อนนะฮะ ดำคลือแล้วก็มีหู คล้องสายแต่รู้สึกว่าผ้าตัวนี้จะแข็งนะ ผมว่า มันแข็งอะอ๋อมันมีตัวซับด้านในนะฮะตัวนี้นะสีดำๆเนี่ยซับด้านในทำให้ผ้าแข็งนะครับ มีซองพกก็คือใส่หูเข็มขัดแล้วพกได้เลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีสายรัดแบบ2ชั้น มีเทปกาวนะฮะกับกระดุมเป๊ะ อันนี้คือตัวมีดนะครับ มาดูด้านในกัน ตัวนี้นะฮะจะพิเศษตรงที่มันมีลายนะครับ เรื่องความคมเนี่ยไม่ต้องบอกนะฮะของ columbia คมอยู่แล้วนะครับ เริ่มจากใบก่อนนะฮะ ใบตัวนี้เป็นใบเงากระจกนะฮะ คือเงามากนะฮะเห็นไหม สะท้อนสิ่งรอบด้านเห็นเลยนะ แล้วก็มีการยิงลายไว้ที่สันใบนะครับ เป็นลายนี่นะฮะสี่เหลี่ยมยึกยึกยือ ส่วนความคมก็เหมือนเดิมฟังเสียง เป็นไงฮะ รูปทรงของใบสวยงามนะครับ เช่นเดิมเลยนะฮะ Columbia USA Saber จินแรงคอมพานีอันนี้ก็อ่านไม่ค่อยถูกในคำล่างเนี่ยนะครับ แล้วก็มีบางคมนะครับวงรีสีทอง ด้ามเป็นเรซินนะครับ ขึ้นรูปเป็นเขากวาง แล้วก็ส้นด้ามนะฮะเป็นสีทองอย่างนี้นะฮะ เป็นตัวปิดส้นด้าม ชอบจริงเลยสีทองเนี่ยมันดูสวยดีนะ เขากวางนะครับ แต่เป็นเรซินขึ้นรูปนะครับ อันนี้เราจะบอกตามตรงเลยนะฮะเรื่องมีดของเราว่าอะไรเป็นอันไหนนะฮะแล้วก็บอกตาม detail ที่เรารับรู้มานะครับ ใบมีดตัวนี้เป็นสแตนเลสนะเห็นเขาเขียน detail ว่าเป็น 404 ก็คือเลสผสมโลหะนะครับ ความแข็งแรงก็ระดับหนึ่งนะฮะ ฟันเบาๆได้เถือได้แทงได้ แต่ฟันแบบหนักหน่วงเหมือนคนบ้าคลั่งไม่ได้มันจะพังนะครับ เดี๋ยวดู detail ความสวยงามอีกสักนิดนึงนะฮะก่อนจะวัด dimension กันนะครับ ตัวนี้นะฮะอย่างที่บอกถูกใจทักกันเลยนะครับ ในช่องทางที่เราปล่อยอยู่นะฮะ ทุกตัวนะฮะผมคัดสรรมาแล้วนะครับ ตัวนี้100นะฮะ100ให้85ถึง88ประมาณนี้เพราะอะไรเพราะตรงนี้นะฮะ มันจะมีรอยต่อนะครับ นิดหน่อยนะครับ และด้านท้ายเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาใส่มาไม่ balance นิดหน่อยนะฮะ ผมพูดตรงๆนะ ผมชี้แจงแล้วนะครับ แล้วตรงนี้เป็นรอย อย่างที่บอกให้ประมาณ 85ถึง88 อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ใบอะสวย ใบเงากระจกเงี้ยแล้วบางคมเนี่ยสวยนะครับ ถ้าแต่งช่วงหลังสักหน่อยก็ผมว่าเอาไป90เกือบ100เลย อ่ะ มาวัด detail กันนะครับ ตัวนี้ใบนะฮะ ยาวประมาณ 7 นิ้วครึ่งนะครับ ด้ามยาวประมาณ 4 นิ้วครึ่ง ทั้งตัวก็ ฟุตหนึ่งนะฮะ1 ฟุตพอดีนะครับ ความกว้างของใบ วัดด้านโคนก็แล้วกัน ประมาณ3 เซน3 มิลถ้าวัดตรงนี้ก็3 เซน7 มิลนะครับความหนา ก็มาตรฐานนะ4 มิลประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับการจับ มันดูรูปทรงมันจะออกคลาสสิกน่าสะสมถ้ามากกว่านะฮะมากกว่าใช้งานจริงนะครับเพราะว่าตัวนี้มันอย่างที่บอก มันออกเป็นมีดเดินป่าแต่มันไม่น่าใช้คือมันสวย ใช่ไหมซื้อมาเก็บดีกว่านะครับผมยังปล่อยเนี่ยผมยังเสียดายเลยนะ อันนี้แบ่งกันดูก่อนนะครับ ใครถูกใจนะฮะเตรียมรอนะครับแล้วใครถูกใจช่องผมนะฮะ ไลค์แชร์ ตัดตะไคร้ นะฮะเดี๋ยว รับประกันได้ของดีของสวยมีมาแน่นะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ฮะ รีวิวมากเจ็บคอนะฮะ sanim nouw Channel สวัสดีครับผม